สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ สวัสดี ชาว YouTube FC นะครับสำหรับเห็ดนะฮะ เห็ดนางฟ้านะครับ นางฟ้าภูฐาน พามาชมโรงเรือนกันนะครับ วันนี้ช่วงนี้ละ เห็ดจะละหน้าหน่อยนะครับ1 อาทิตย์เริ่มทยอยออกอีกนะครับช่วงนี้ เริ่มมีออกนะฮะ รดน้ำไปเลยนะครับ เริ่มมีออกนะครับ เห็ดมือใหม่นะครับ พี่น้อง ลองทำดู ว่าจะเป็นยังไงช่วงนี้ก็มีนะครับ เริ่มมีออกนะฮะ ออกมาบ้างประปรายนะฮะ เริ่มเดินนี่นะครับ ไม่เกิน2 วันนะครับ พี่น้องเห็ดมือใหม่ก็ยังศึกษาครับ เริ่มศึกษานะฮะ ทำครั้งแรกครับทำครั้งแรก ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ พี่น้องครับ เริ่มออกนะครับ พี่น้องดู เช้าฉีดฮอร์โมนนะครับ ลองดูนะครับ ลองศึกษาดู 1,000 ก้อนนะครับ อันนี้ห้องทดลองก่อนนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเราจะทำโรงเรือนใหม่ให้มันมาตรฐาน ทุกอย่างต้อง มาตรฐานครับพี่น้องเริ่มออกนะครับ เริ่มทยอยนะฮะ นี่นะครับ พี่น้องเริ่มนะครับเมื่อเช้าฉีดฮอร์โมนไปนะฮะ ออกเต็มนะครับฉีดฮอร์โมนเลี้ยงฮอร์โมนไปด้วยครับ ผม ลองดูนะครับ ศึกษาจากใน YouTube มาฮะก็เลยลองครับ ดูนะครับ พี่น้อง เริ่มนะครับ เริ่มออกนะฮะเริ่ม ทยอยออก รดน้ำไปแล้วครับ ชุ่มฉ่ำอันนี้เช้า ประมาณเช้านะครับ เก็บได้ครับ พี่น้องครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดี ขอบคุณมากครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ